อุ้ยอะไรอะ มินิ โอ้โห mini mythical ว่ะเพื่อน
นี่ก็ใช้คู่กับสกาไปดิ
ตรงสายไปตรงสายช่างมาเถอะ
ชิคแพดแมนนี่ปลายปืน เอส อาร์ ไปมีด้วยเหรอวะ
ผมเสกมาแล้ว ไหนว่า airdrop เห็นแวบๆไปกินนี่
ลอยอยู่บนฟ้าเปล่า
เอาบอยลงไปเอาบอยขวา อย่าวิ่งตัดหน้ารถ
Survival bonus.
มี
มีอะไรปลายปืนดีปะ
ฮะ มีมีปลายปืน เอสอาร์
มา
เอาไหม
มามามา
ให้ละ ก็แค่นี้แหละหมด แล้วก็ปืนอะไรไม่รู้มันไม่ตรงสายก็เลยไม่อยากใช้
มา
อ้าวนึกว่าเอา ไปไปเดี๋ยว
ไป
ไป
เฮ้ยตรงนี้เพื่อนรัก เฮ้ยตกใจ
มีรถตัดหญ้าด้วย
โอ้ยบอยเคาะตกใจหมด ไปเอาเดี๋ยวครับไม่ให้เดี๋ยวครับไม่ให้
คน
อุ้ยอะไรอะ มินิ โอ้โห mini mythical ว่ะเพื่อน
นี่ก็ใช้คู่กับสกาไปดิ
ตรงสายไปตรงสายช่างมาเถอะ
ชิคแพดแมนนี่ปลายปืน เอส อาร์
โอ้โห
เจมส์ดีเฟนส์
สุดจัดจัดว่า
เจมส์ขอสนับข่าวหน่อย
อะไรเข้ามากระเป๋าผมยังง่อยอยู่เลยเพื่อน เดี๋ยวครับสนับเข่าให้ไปนึง เอาสนับเข่าไปเอาอ้าวสนับเข่าผมหายไปเลยไปนึงนึง เอาเนี่ยเอา ดับละ
โอ้โหแฟดอยู่ตรงหน้าคุณไม่เก็บของดี แฟดให้เด้อ
เปิดไฮเดอร์ ตรงนี้มีรถเพื่อนบอย ซ้ายมือเราเพื่อน
มาจุดเจมเจ้านิวเคลียร์ลง
ลงเลยเจ็บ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 ลงเลย
โอเค
ไล่บอยไล่บอยไล่
ดาว
ตีเลยตีเลยตีเลย
ข้างหน้า เจ็บมาก เกาะห้า ปูพรมปูพรม
อ้าวทำไมตายเลยอ่ะ
First blood.
น่าจะสองตัวปะ
ใช่ใช่ตายเลยเพื่อน
Survival bonus.
เจมส์ที่ข้างหน้ายิงมา
ทำไม
G three upgrade acquired.
ทำไมเข้าบ้านไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ผมว้าวขึ้นมา
มันเลยปรับโหมดซิงเกิลเมื่อกี้ มันวิ่งออกซ้ายบ้านเจมส์
ผมมองไม่เห็น mark เลย
นี่
โอเคโอเค
ติ๊กเกอร์ เจ็บ
ตายตาย
สวย ปาดไม่ติดเข้า
ยิงเข้าแทบทุกเม็ดเลยนะเมื่อกี้นี่ ไปที่ข้อแม่งแม่นว่ะ
เออ ใช่เปล่า
<laughs> มันเป็นที่คนไม่ได้เป็นที่ของไอ้นาง เมื่อคุณได้ไมติคอลสองกระบอก ทำไมกระเป๋าผมมันยังกระโหลกกะลาเลยวะเออ เกาะผมยังง่อยอยู่เลยเพื่อนรักเกาะผมแบบยังต้องการขวดกับเดียวอะ
ต้องหาเลเซอร์เปล่า ไปดูศพมันไหมไอ้สองศพนั่นน่ะ
เออสมบัติเหมือนจะมีเกาะห้านะเพื่อน
ใช่ใช่มีคนมีมีเกาะห้าเจมไปเอาเลย
สีทองอะตรงสีทองอะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ช่วยครับ ตัวเกาะห้าคือตัวที่ล่วงที่หลังสุดอ่ะ
ตัวหลังอะใช่ใช่
นี่นี่ศพหน้าศพหน้าเจม
ไม่ติขอบตะกา ตรงบนมีอะไรให้เก็บป่ะเพื่อนกระสุนเขียวมีป่ะเอาไว้เคาะ
ไอ้ได้เกาะห้าอย่าง
ได้เกาะห้าแล้วอันหนึ่ง
ขออันนี้
เฮ้ยขอบูปิ้นดิ
อ้าว
ผมจนไม่ใช่อะไรหรอกผมจน
อ้าวทิ้ง
ไม่ต้องเพื่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยทิ้ง
อ้าวทิ้งไปแล้วเอาสักอย่างเฮ้อ
Survival bonus.
มองเล่นข้างล่างเดี๋ยวผมเล่นได้แล้วสุดท้ายแล้วผมเล่นได้นะเพราะผมมี warp เองอะมองมองทางทางวิ่งลงไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราเล่นอยู่ข้างบนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งลงล่างเจอแล้วข้างหลังมีคนบอยอ่าตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหมอกคนแรงเกือบดาว มันยืนนิ่งหรือว่าอะไรมันหลบปะ
ตรงนี้ ยิงเลยยิงเลยเจ็บเจ็บ mark เลย mark เหลืองละ
เอ้า
สวย
ปัดซบเอ้ยผิดจุด เอ็งบอกว่า mark เลยเอ็งบอกว่าลงเลยก็ได้ไปเนี่ย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ได้เดี๋ยว ขอขอจุดใหม่หน่อย ขับรถใช่ไหม วงบีบปะ
ต้องตีกันเพื่อนสองตัว
โอเค
มันเจ็บมากๆอ่ะ
อยู่ไหน
ตรงนี้เพื่อน ตรงนี้ตรงนี้มาร์คเหลือง วิ่งลงแล้ว
ไม่โดน
โดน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 มันอยู่ในหลุมหน้าเรา
โอเค ผูผมไหม
อยู่บ้านนู้นแล้วบ้านนู้นแล้ว ไม่ต้องไปแล้วเพื่อนไกลไกล นี่ตรงนี้แหละ โอ้ไม่มียาเล็กจะมียาเล็กไม่ได้ปะขอหน่อย
เจมส์ซ้ายยิง เข้าบ้านไป
ผมวางขึ้นหลังคาไม่ได้นะแต่เองอะดิ
เฮ้ยนิวเคลียร์ลง
Tactical nuke detected. Survival.
โอ้ยเฉียด
เข้ามาคืนบอย
เจมส์มันอยู่เอ่อประมาณตรงนั้น
เจอละเจอละเจอละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หัวโล่งหัวโล่ง ขอขอรีเลือดก่อน ยิงกูสายยิงกูโดนอีก
ไปเล่นข้างล่างอะไรเพื่อนมอเบียเฮ้ยข้างล่างมีเสียงคนบอยมีปะ
เออใช่ อยู่เต็มไปหมดเลยมีเองอ่ะรอดรอดได้คนเดียวเดี๋ยว เองเล่นเลยนะไม่น่าจะวิ่งรอดว่ะ
เองเออโอเคเองหาทางวิ่งไปได้ เดี๋ยวข้าวาร์ปไปตึกไอ้หน้า
อุ้ยทำไมยิงไม่โดนวะโทษเจฟเอาเล่นเลย
เอาดาวเหรออุ้ยไม่รู้ถ้ารู้จะชุบอยู่
เออ ตัวขวาสามตัวนะระวัง
Kill bonus. Headstrong acquired.
เหลือห้าทีม ตีขวามีสามเลยอ่ะ
Survival bonus.
มีระเบิดไฟเป้าไว้ปาดัก เข้ามาแล้ว อืมอย่างอึด เจมส์วงวงออกไปข้างหน้าน่ะขึ้น ขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหมตรงศพผมอะ teleport ได้ปะ
ยังยังยัง
สองหนึ่งหนึ่ง กินขนมเหมือนกัน
Survival bonus.
Teleport ใช้ได้นะ เอาหัว เฮ้ยเหลือตัวเดียว teleport ได้น้องเจมส์ ซ้าย
Kill bonus.
โอ้ย
โอ้ แพ้
ติดลูกกงไม่งั้นจะเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ้า เฮ้ยตายว่ะเพื่อนโทษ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 มองมองไม่เห็นจริงๆตรงนี้มองไม่เห็นเลยอะ รู้ด้วยมันวิ่งมานึกว่าได้ยินเสียงมันยิงนึกว่ามันอยู่ตรงเขานะเมื่อกี้ไอ้เราก็มองไปหาเขา
เออจริง
ถ้ามันอยู่ข้างล่างวะแต่ผมได้ยินเสียงวิ่งมันอยู่มันอยู่ตรงเขานะไอ้เสียงยิงอะ
เออ เหมือนกันได้ยินเสียงฝั่งขวาเลยอะไอ้บนเขา
อ่ะนึกว่ามันอยู่ตรงศพบอยหรือเปล่าวะไอ้เราก็ warp ไปแล้วมองดูเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เฉยเลย
หลอกเสียงได้ด้วยเหรอวะ
มันใช้เก็บเสียงหรือเปล่าวะเลยเป็ดหรือว่าไงวะ
น่าจะใช่เออแต่มันเก็บเสียงมันเก็บเก็บเสียง
อ๋อมันโดนอ๋อมันโดนเผามันเลย warp มาชิดเลย warp พลาดไม่ไม่ตั้งใจ warp ตั้งใจ warp เมื่อกี้ถูกแล้วฮะ อ๋อมันอยู่ข้างล่าง มันใช้เก็บเสียงเหรออันนี้อันนี้คือเก็บเสียงปะ
น่าจะเก็บเสียงนะ เสียงมันแต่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 
ใช่ใช่ใช้เก็บเสียงอ๋อ โอ้โหโอ้เลือดเหลือเก้าอีดอกทองเฮ้ยเลือดเหลือเก้าน้องบอย
แต่ถึงได้บอกไงถ้าเกิดไม่ติดลูกกงอันเมื่อกี้ นัดหนึ่งอ่ะดะตายชนะชัวร์
ถ้าผมเห็นว่าเลือดถ้าผมเห็นตั้งแต่แรกน่าจะได้ครับเมื่อกี้ผมคิดว่าเสียงมันอยู่บนเขา